สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ สิบเก้า ช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังบูชายัญ พระสิทธัตถะได้ทรงเสด็จจากนครราชคฤห์ไปยังชนบท ขณะเสด็จตามหนทาง ได้ทรงพบเห็นแพะและแกะฝูงใหญ่ ปลายฝูงอันยาวเหยียดนั้น มีลูกแกะอ่อนตัวหนึ่งขาเจ็บเป็นแผล มีเลือดไหลโสม พยายามขโยกเขยกเดินตามฝูงด้วยความเจ็บปวดทรมาน ทรงสังเกตเห็นแกะที่เป็นแม่ของมัน กำลังเดินวกวน พะวงหน้าพะวงหลัง เพราะมีลูกเล็กที่จะต้องห่วงหลายตัว ด้วยความกรุณาสงสาร พระองค์ทรงอุ้มลูกแกะดำเนินตามฝูงแกะนั้นไป พระองค์ได้ตรัสถามคนเลี้ยงแกะเหล่านี้ก็ทรงทราบว่า จะต้องทำตามคำสั่งของพระราชา ให้นำแพะและแกะอย่างละร้อยตัวไปยังนครหลวง ให้ทันการบูชายัญของพระราชาในตอนค่ำ แล้วพระองค์ก็เสด็จตามฝูงแกะนั้นไป ทรงอุ้มลูกแกะตัวน้อยไว้ในอ้อมพระหัตถ์ตลอดทาง ขณะนั้นไฟบนแท่นบูชายัญได้ติดขึ้นแล้ว ขณะที่หัวหน้านักบวชกำลังยกมีดเพื่อจะตัดศีรษะแพะเป็นตัวแรก พระสิทธัตถะได้ทรงก้าวเข้าไปตรงหน้า และหยุดยั้งการกระทำของเขาไว้ พระองค์ทรงตรัสแก่พระเจ้าพิมพิสารว่า อย่าเลยมหาราช อย่าให้ผู้บูชายัญเหล่านี้พร่าชีวิตสัตว์ที่น่าสงสารเหล่านั้นเลย เมื่อทำลายลงไปแล้ว ใครก็ไม่อาจสร้างมันขึ้นมาได้ ทุกตัวสัตว์ย่อมรักชีวิต ย่อมกลัวต่อความตาย เช่นเดียวกับมนุษย์ แล้วทำไมมนุษย์จะมาใช้กำลังที่ตนมีเหนือสัตว์ผู้เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น ให้เป็นในทางปล้นเอาชีวิต ซึ่งเป็นที่รักของมันนั้นเสียเล่า ด้วยท่าทีอันสง่างามและสูงส่งของพระองค์ ได้ครอบงำความรู้สึกของคนทั้งหลายในขณะนั้นเสียสิ้น พระสิทธัตถะได้ตรัสแก่พระเจ้าพิมพิสารและนักบวชผู้ประกอบพิธีบูชายัญว่า ถ้ามนุษย์ปรารถนาได้ความเมตตากรุณาแล้ว ก็ควรแสดงความเมตตากรุณาออกไป ถ้าเป็นมนุษย์ล้างผลาญชีวิต เขาก็จะถูกล้างผลาญชีวิตเป็นการตอบแทน พระเป็นเจ้าพวกไหนกันที่เพลิดเพลินในโลหิต แสวงหาความยินดีจากโลหิต ต้องเป็นพระเจ้าที่ไม่ดีแน่แท้ ผู้ที่แสวงหาความเพลิดเพลินจากความทุกข์ยาก และชีวิตของผู้อื่น ควรจะเป็นปีศาจร้ายมากกว่าพระเป็นเจ้าไม่ใช่หรือ แต่นั้นมาพระราชาทรงประกาศตลอดราชอาณาจักร ห้ามมิให้ผู้ใดประกอบการบูชายัญด้วยสัตว์ที่มีชีวิตอีกต่อไป ให้ประกอบการบูชายัญด้วยสิ่งที่ไม่ต้องการล้างผลาญสัตว์ที่มีชีวิต คือให้ใช้ดอกไม้ ผลไม้ ขนมหวาน และอื่นๆแทน